ฟอเมื่อฟังธรรมแล้วบ่ทำตามก็ให้ค่า มียาคันบ่กินใส่ท้อง โรคาให้ก็บ่หาย มีเงินคันบ่มีคนค่าเฮ็ดจั่งใดมันสิหั่ง คุณพุทธังธัมมังสังฆังใจบ่น้อมบุญสิได้อยู่บ่ใด คือกับเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กิน เพิ่นว่าคอยแต่บุญมาค้ำบ่ทำเอามันบ่แม่น แสนสิทุกข์ยากเยื้อนเพียรถอนหักสิเฮือง เพิ่นว่าบุญบ่นี้บ่มีไผปันแจก บ่ฮ้อนแยกออกได้บ่คือไม้ฟ้ากลาง คือกับเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินนั่นแล้ว หากว่าท่านได้เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามหรือกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการคลิป สำหรับวิดีโอน่าจะเกี่ยวกับอย่างนั้น พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี